สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Smart Life Technology Channel นะครับ พบกับผมธีระผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Smart Life Technology นะครับ ซึ่งคลิปในวันนี้ที่เราจะพบกันนะเป็นหัวข้อในการรีวิวนะฮะหรือการ demo นะครับอ่า Hotel Phone นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องโทรศัพท์ที่ใช้สำหรับงานธุรกิจโรงแรมโดยเฉพาะนะครับ โดยยี่ห้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือยี่ห้อ Snom นะครับ ส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ
Smart Life Technology ผู้นำด้านระบบ Cloud ไอ พี บี เอ็กซ์ และ Call Center การันตีด้วยรางวัล ที เซ็ก Titanium Partner ต่อเนื่อง แปด ปีซ้อน มั่นใจในทีมงานมืออาชีพ และบริการที่คุณเชื่อถือได้
ครับเรามาดูกันต่อนะครับ ก็วันนี้เกี่ยวกับ ที ซี เอ็กซ์ Support IP Phone นะครับ ซึ่ง ที ซี เอ็กซ์ Support IP Phone คืออะไรนะครับ ก็คือ แบรนด์นะฮะหรือยี่ห้อของเครื่องโทรศัพท์แบบ IP Phone ที่มีการพัฒนาซอฟต์แวร์ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเฟิร์มแวร์ที่ติดตั้งในเครื่องโทรศัพท์นะครับ ที่สามารถใช้งานฟีเจอร์หรือคุณสมบัตินะครับของ สาม ซี เอ็กซ์ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับและได้การอนุมัติจาก สาม ซี เอ็กซ์ เอง แล้วก็ สาม ซี เอ็กซ์ เองก็ recommend ยี่ห้อทั้งหมด สาม ยี่ห้อดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย Fanvil นะฮะทางซ้ายสีแดงนะครับ Snom นะฮะอยู่ตรงกลาง แล้วก็สีเขียวทางขวามือก็คือ Yealink นะครับ ซึ่ง สาม ยี่ห้อเนี่ยจะเป็น ทั้ง Fanvil กับ Yealink จะเป็นที่นิยมในประเทศไทยนะครับ ส่วนตัว Snom เนี่ยก็จะใช้ไม่เยอะหน่อยนะครับ ด้วยเหตุว่าเรื่องของราคาของตัวค่าตัวเขานะครับ เรามารู้จักเกี่ยวกับ Snom เพิ่มเติมนะฮะตัว Snom เนี่ยเป็น product ของเยอรมันนะครับ อย่างที่พวกเราทุกคนทราบดีนะฮะสินค้าของเยอรมันน่ะ จะขึ้นชื่อด้านงานด้านวิศวกรรมนะครับ แล้วเป็น product ที่คุณภาพสูง นะครับ ดังนั้นตัว IP Phone ของยี่ห้อ Snom เลยมีค่าตัวของมันที่ค่อนข้าง มีสมเหตุสมผลของตัวคุณภาพของเขา นะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้เนื้อหาในวันนี้ที่เราคุยกันก็คือจะเกี่ยวกับตัว Snom Hospitality Phone นะครับ หรือเป็นเครื่องโทรศัพท์ที่ใช้ในหมวด Hospitality หรือธุรกิจบริการไม่ว่าจะเป็นโรงแรม โรงพยาบาล หรือสถาน wellness ต่างๆ ก็ตามนะครับ ซึ่งรุ่นแรกที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ Snom เอส ดี สามสิบ ดับเบิลยู นะครับ ซึ่งเป็น Hospitality Telephone นะครับ ที่มี Key Feature สอง ข้อที่ตัว Snom เขาโฆษณาไว้ก็คือ Antibacteria แล้วก็มี แอล อี ดี ขนาดใหญ่ที่ทำให้เห็นสัญลักษณ์ต่างๆ ได้นะครับ ข้อสำคัญตัว HD350W เนี่ยเป็น เครื่องโทรศัพท์แบบไร้สายนะครับ แต่ว่าจะใช้สัญญาณที่เป็น Wi-Fi Phone นะครับ แต่แน่นอนว่ายังต้องการ power ไม่ว่าจาก adapter หรือจาก PoE switch ก็ตาม นะครับ ถัดมานะครับคุณสมบัติพิเศษของ Hospitality Phone นะครับ ก็จะมีตัวที่เรียกว่า Face Plate นะครับ ภาษาไทยง่ายๆ เราอาจจะเรียกว่าหน้ากากก็ได้นะครับ ในการที่สามารถสกรีนนะฮะหรือทำเป็น branding เป็นยี่ห้อของสถานบริการไม่ว่าจะเป็นโรงแรม โรงพยาบาล หรือ wellness ต่างๆ สปาก็ตาม ให้ส่งเสริมเรื่องภาพลักษณ์เรื่อง branding ได้นะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างก็จะเป็น ตัวอย่างที่ Snom เขายกตัวอย่างมาให้นะก็คือชื่อโรงแรมที่ชื่อว่า Saint Martin นะครับ ก็จะมีปุ่มพิเศษที่ถูกสกรีนมานะฮะว่าปุ่ม Massage นะฮะเป็นนวดนะฮะ Room Service Concierge นะฮะ Emergency Reception Restaurant Spa หรือ Housekeeping ต่างๆนะครับเราซึ่งสามารถ เราสามารถออกแบบเนี่ยก่อนที่จะสั่งซื้อตัว Hotel Phone เหล่านี้ได้นะครับ แต่แน่นอนครับเนื่องจากตรงนี้เป็นงาน customize นะฮะหรือเป็นงานที่สั่งตัดเฉพาะกับลูกค้าแต่ละรายนะครับ มันซึ่งจะมีขั้นต่ำอยู่ ดังนั้น ข้อแนะนำในการสั่งใช้ Hospitality Phone แบบนี้เราอาจจะต้องสั่ง ครั้งหนึ่งในปริมาณที่มีvolume ของเขานะครับ เราอาจจะต้องเผื่อกรณีที่ตัวอุปกรณ์มีปัญหาด้วยนะอาจจะต้องมีเปอร์เซ็นต์นะฮะสำหรับสินค้า spare ไว้ด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันรุ่นที่ สอง นะครับ ก็คือ Snom HD สามสิบ L นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Lobby Telephone นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะไปใช้ในห้องน้ำที่เป็นลักษณะ bridge phone ก็ได้นะครับ คุณสมบัติก็จะคล้ายๆกันก็คือเป็น anti bacteria เหมือนกัน แล้วก็รองรับพวก hospitality feature ได้นะครับ มี face plate ได้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ไร้สายนะ ตัวนี้เป็น แบบใช้สายนะครับ ซึ่งรองรับเฉพาะที่เป็น พี โอ อี เท่านั้นนะครับ หน้าตา face plate เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ที่ตัว ที่ใช้ในวาง handset นะฮะหรือตัวเครื่องโทรศัพท์ปุ่มก็จะอยู่ที่ตัว handset เลยนะครับ ก็จะเพื่อประหยัดพื้นที่ในการวาง นะครับ โอเค อันนี้ผมแนะตัวอย่างแนะนำตัวอย่างให้ดูทั้ง สองรุ่นเลย เดี๋ยวไปดูของจริงกันนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างจริงของ Snom Hospitality Phone กันฮะวันนี้ผมมีตัวอย่างด้วยกัน สอง รุ่นนะฮะ เดี๋ยวกล้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะฮะก็วันนี้ที่เตรียมไว้ให้ดูก็คือจะเป็นรุ่น Snom HD นะฮะ สามห้าศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้ก็จะมีฐานของเขาอยู่นะฮะ มี speaker แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น HD สามสิบ L นะครับ ตัวนี้สำหรับงานล็อบบี้ ตัวนี้สำหรับงานในห้องที่เป็น room guest room นะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรเข้าให้ดูนะฮะ ว่ามันจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น desk room หรือว่า guest room ก็จะมีไฟที่ด้านบนตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็น face plate ที่อธิบายไปก่อนหน้านะครับ ตรงนี้เราสามารถสกรีนเป็นแบรนด์ เป็นปุ่ม Room Service อ่า massage สปาคลินิกตามแต่โรง โรงแรมที่มี service นั้นๆนะครับ โอเค ผมวางนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะโทรไปอีกเครื่องนึงนะครับ
ตัวนี้สำหรับล็อบบี้หรือว่าบางที่อาจจะไปใช้ในห้องน้ำก็ได้ครับ ตัวนี้จะไม่มีไฟให้เห็นนะครับ แต่จะมีเสียงอยู่นะครับ เสียงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ก็คือของเครื่องนี้นะครับ ดีไซน์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่มี dial pad ให้นะคือใช้ในการรับสายอย่างเดียว หรือทำ House Speed Dial คือยกหูปุ๊บแล้วให้โปรแกรมในระบบให้วิ่งไปที่ไหนที่หนึ่งได้เลย นะครับ ตัวนี้สำหรับรุ่นนี้ Face Plate ก็จะอยู่ที่ตำแหน่งนี้ครับ เป็นแบรนด์ของโรงแรม Hilton Marriott ก็จะสกรีนที่ตรงนี้ให้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ สอง รุ่นที่นำมาให้ดูในวันนี้นะครับ ทั้ง สอง รุ่นรองรับการใช้งาน พี โอ อี ทั้งคู่นะครับ
เอาละครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการแนะนำตัวอย่างนะครับ ตัว เครื่องโทรศัพท์แบบ Hotel Phone นะครับ หรือว่าสำหรับธุรกิจ Hospitality โรงแรม โรงพยาบาล หรือ Wellness ต่างๆนะครับ ก็ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe Channel กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ